มา <coughs> วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง หลังวาล์วนะครับ ว่า มันสำคัญยังไงบางทีรถแรงๆเอ่ออย่างรถแข่งหรือว่ารถขี่เล่นทั่วไปหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีรถแรงๆ อยู่ดีสปริงวาล์วหักหรือวาล์วคดหรือมันเกิดเหตุการณ์ที่อะไรที่ทำให้ต้องตัดวาล์วใหม่แล้ว ทำเสร็จกลับมาประกอบแล้วไม่แรงเท่าเดิม ครับ มันอยู่ที่หลังวาล์วนะครับบางทีอาจจะตัดหลังวาล์วมาไม่เท่าเดิมนะครับ อ่ะอย่างเนี้ย เนี่ยฝาขี่เล่นครับ อย่างเนี้ย หลังวาล์วสมมุติว่า อย่างตัวนี้ผมจะใช้หลังวาล์ว ไอ ดี สมมติสามห้าอย่างเงี้ย แล้วพอ ไปสปริง วาล์วหักหรือเล็บวาล์วหลุดหรืออุบิเหตุอะไรสักอย่าง ระเบิดตัดวาล์วใหม่แล้ว <coughs> วาล์วอ่าหลังวาล์วจากสามห้ากลายเป็น สามหกอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะรถมันก็จะวิ่งไปเหมือนเดิมละอาจจะมีสปริงร้องหรือ ถ้าไปตัดสามสามสามสี่อาจจะรถไม่ข้ามรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าหลังวาล์วเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดค่าของสปริงที่เราใช้นะครับ อย่าง อย่างตอนแรกสมมติเราใช้สปริงเนี่ย อ่ะเราใช้สปริงนี้ใส่เข้าไปสามห้าใช่ไหม พอสามห้า สามห้า เราก็ต้องดูว่าอ่าอย่างรถทนเล็บวาล์วมาอีกสามมิลมันก็จะกดอยู่มันสามสิบสองนะครับคือ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันหดไปเท่าไหร่ นะครับ สมมุติว่าสามห้าเนี่ยอ่ะสมมุติสปริงตอนแรกมันเท่านี้ แล้วพอเรากดเล็บใส่เข้าไป อ่ะมันก็จะกลายเป็นที่เราตัดหลังวาล์วไว้สมมุติว่า อ่ะอย่างสมมติสามห้ามันก็มาเท่านี้ค่าความแข็งของสปริงมันก็จะอยู่ที่เท่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปตัดหลังหลังหลังวาล์วยาวขึ้น สปริงก็จะนิ่มถ้าไปตัดหลังวาล์วสั้นกว่าเดิมมันก็จะสปริงก็จะแข็งเกินอย่างเงี้ยนะครับ ค่าของสปริงมันจะมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับและบางเอ่อถ้าบางไอ้เหี้ยลืมอธิบายว่า หลังวาล์วคืออะไรหลังวาล์วก็คือความยาว ความยาวกล้องมันไม่ค่อยชัดไม่ไม่ค่อยสว่าง ความยาวของเนี่ย วาล์วไปถึงฐานเนี่ยนะครับ วาล์วไปถึงฐานเนี่ย ถ้าบอกหลังวาล์วสามห้าก็คือ วาล์วกับ ถึงฐานเนี่ยสามสิบห้ามิลเนี่ยความสูงของตัววาล์วกับฐานเนี่ยครับ ถ้า <coughs> สมมุติว่าอ้าวถ้าตัดหลังวาล์วมายาวเกินเรามีวิธีแก้ไหมทำยังไงก็เราก็ลองลองแหวนไปครับพอลองแหวนเข้าไปแล้ว มันก็จะสูงขึ้นนะครับหลังวาล์วเราก็ต้องวัดรวมแหวนไปเลยว่า มันเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้เราก็จะเลือกใช้สปริงได้นะครับ บางทีบางคนงงรถเพี้ยนหรือว่าเอ้ยทำไมฝาเหมือนกันขนาดวาล์วเท่ากันอะไรเท่ากันทำไมประกอบรถใส่รถคันเดียวกันและเปลี่ยนแค่ฝาทำไมแม่งแรงไม่เท่ากันเนี่ยครับมันก็อยู่ที่ตัวหลังวาล์วด้วยแล้วก็ จะมีระยะของการปาดหน้าฝาอีกอะไรอีกเดี๋ยวอธิบายให้ฟังใหม่นะจ๊ะ